สวัสดีค่ะ วันนี้นิชามีเมนูง่ายๆที่แสนจะอร่อยมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองทำทานกันดูนะคะ นั่นก็คือหอยแมลงภู่อบชีสค่ะ ส่วนประกอบมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลย อันดับแรกนะคะ ใส่เกลือ พริกไทยป่น ผสมลงไปในเนยค่ะ แล้วก็ใส่ใบกระเพราฝรั่งหั่นฝอยแบบนี้นะคะ ถ้าชอบมากก็ใส่มากได้ค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นใส่หอยแมลงภู่ต้มสุกลงไป ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบเลยนะคะ จากนั้นคนทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ แล้วเอาส่วนผสมที่ได้นะคะ มาวางให้ทั่วแผ่นขนมปังแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ใส่มอสซาเรลล่าชีสค่ะ หรือชีสอะไรก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ โรยหน้าด้วยใบกระเพราฝรั่งหั่นฝอยค่ะ ผงปาปริก้าค่ะ เพื่อสีสันและความสวยงาม เสร็จแล้วค่ะ ส่วนชิ้นนี้จะใส่มะเขือเทศสไลด์ลงไปด้วยนะคะ หอยแมลงภู่ค่ะ ชีสค่ะ ใบกระเพราฝรั่งค่ะ ผงปาปริก้าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นำเข้าอบได้เลย ไฟ 150 องศาเป็นเวลา 15 นาทีค่ะ ทาดาม เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานไหมเอ่ย สีสันสวยงามมากเลย เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ให้แม่หนูด้วยนะคะ คุณค่ะ บ๊ายบาย